วันนี้ได้มีทางลูกค้านะครับนำปั๊ม Voith นะครับเป็นรุ่น ไอ พี วี เจ็ด นะครับตัวขีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับได้นำมาตรวจเช็คกับทางบริษัท V-Tech เรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันนะครับว่าความเสียหายของปั๊มตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ผมนะครับจะส่งงานต่อให้ทางทีม service นะครับเดี๋ยวทางทีม service ก็จะมาทำการตรวจเช็คปั๊มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกรกฎนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราจะมาทำการเช็คนะครับ ตัวปั๊มตัวนี้กันนะครับของ Carbofly นะครับผม ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำการตรวจเช็คเนี่ยเราทำการ mark ก่อนนะครับ ว่า ลักษณะเดิมเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราขีดกันก่อนเลย อ่า อันนี้ก็คือเรา mark แล้วนะครับ แล้วก็ดูทิศทางการหมุนนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นหมุนขวานะครับ ดูทิศทางการหมุนเลย อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราลืมไม่ได้คือ เราควรจะเก็บภาพไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารื้อไปแล้วนะครับ เราอาจจะลืมก็ได้ว่าส่วนไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรื้อ ถ่ายทุกๆมุมนะครับ หลังจากที่เราทำการถ่ายรูปกันครบทั้งสี่มุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการรื้อตรวจเช็คภายในกันนะครับ ไปติดตามชมกันดีกว่าครับทำการรื้อตรวจเช็คนะครับ ปั๊ม คาร์บอนไฟตัวนี้กันนะครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องคลายน็อตออกก่อนนะครับ ทั้งสี่ตัว
นี้เราก็ได้ทำการคลายไว้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่า น็อตมันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะ
อันนี้ที่เรา mark ไว้ mark ไว้เพื่ออะไรครับช่าง
เพื่อดูเขาเรียกว่าเราจะได้ใส่ไม่สลับกันนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะสลับกัน อันนี้เราต้องการให้มันคงเดิมไว้นะครับ ตามมาตรฐานเดิมที่เขาผลิตมา ประกอบตามเดิม
ตอนนี้เราจะทำการเปิดฝาหลังก่อนนะครับ ปั๊มตัวนี้จะอยู่ในเครื่องฉีดของคัมเมอร์ไฟนะครับ อันนี้เราก็จะแบบถ่ายกันแบบเรียวเลยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งรับปั๊มของลูกค้ามาทางเมื่อวานนี้เองนะครับ อันนี้เราจะเปิดฝาหลังก่อนนะครับ ปั๊มชนิดนี้จะเป็นปั๊มแบบ internal gear ปั๊มนะครับ แรงดันที่ทำได้ก็อยู่ประมาณ สามร้อยสิบห้า บาร์นะครับตัวนี้ ตอนนี้ฝาหลังก็ใกล้จะเปิดได้แล้วนะครับ ตัวนี้น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะไม่สกปรกมากนะครับ
นี่เป็นแผ่นวาล์วนะครับ
ก็จะเป็นแผ่นวาล์วนะครับ ตัวนี้แผ่นวาล์วก็สภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเพลาปั๊มนะครับ เพลาปั๊มถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเป็นรอยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลื่นแล้วนะครับ เป็นรอย ส่วนตัวนี้จะเป็นแผ่นกดนะครับ ที่ทำให้ปั๊มมีแรงดันหรือมี pressure นั่นเองนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวนี้ก็จะเป็นรอยแล้วนะครับ เป็นรอยแล้วก็จะมี จะมีคราบด้วยนะครับ คราบของการไหม้นะครับ น่าจะมาเกิดเกิดมาจากความร้อนนะครับ ถ้าเราสังเกตก็จะมีคราบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ แผ่นวาล์ว ตัวนี้ก็จะมีคราบเหมือนกันนะครับ ปั๊มตัวนี้ที่ลูกค้าส่งมาตรวจเช็คกับเรานะครับ ก็ทำแรงดันไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโรเตอร์นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็สาเหตุที่ทำให้ปั๊มเสียหายนะครับ ก็น่ามาจากความร้อนนะครับ แล้วก็สิ่งสกปรกนะครับ อันนี้คือค่อนข้างที่จะดำมากนะครับ เดี๋ยวทางบริษัทเรานะครับ ก็จะส่งรายงานความเสียหายนะครับ ไปให้ทางผู้ใช้งานนะครับ แล้วทางบริษัทเราก็จะเสนอราคาในการโอเวอร์ฮอนปั๊มตัวนี้นะครับ ให้ทางลูกค้า หากผู้รับชมคลิปนะครับ สนใจนะครับ จะส่งปั๊มไฮดรอลิกมาให้เราตรวจเช็คนะครับ ทางบริษัทเราก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะทำการเสนอราคานะครับ แล้วก็เสนอความเสียหายนะครับ ว่าชิ้นไหนเสียหายบ้างนะครับ แล้วทางบริษัทเราก็จะสั่งของมาจากมาจากต่างประเทศนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนอะไหล่ให้ลูกค้านะครับ เมื่อเปลี่ยนอะไหล่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เราก็จะทำการเข้าเครื่อง test ตัวนี้นะครับ อันนี้เครื่อง test ของบริษัทเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทางบริษัทเราก็จะทำการทำรายงานนะครับ ให้ลูกค้าแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอนะครับ ให้ทางลูกค้าได้ดูนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในงานต่อๆไปของทางบริษัท V-Tech เรานะครับ ขอบพระคุณครับ